จะได้ game point ครับทางด้านของอุตรดิตถ์2 game point เนี่ยได้เลยฮะ
เกม กมลวรรณลักษิกา
ไม่ยาก ขึ้นนำ3-0 นะครับใน
กมลวรรณลักษิกานำ3 เกมต่อ 0เซตที่2
เซตที่ 2 ดูจังหวะ return backhand เนี่ยครับแล้วก็ return กลับมาไม่ได้ครับกรุงเทพมหานครพักกันตรงนี้ครู่นึงครับเดี๋ยวกลับมาติดตามชมกันต่อครับ
ออกลายซ่าสกูปี้ไอใหม่ฟานอลิมิต
ไม่มีอยู่ในกติกา แต่อยู่ในหัวใจของนักกีฬาทุกคน มีสปิริต มีแกรนด์สปอร์ต
ผมเกิดมาสอนคนไม่ได้เกิดมาบังคับคน ครูอย่างผมสอนให้ทุกคนรู้ว่าอะไรดีไม่ดี แต่จะรู้ว่าใครเก่งแค่ไหน ต้องรอดูว่าใครได้ที่หนึ่ง ได้ที่หนึ่งแล้วจะบอกว่าไม่เก่งคงไม่ได้ เหมือนวีโก้รถคันเก่ง ใครก็ชอบเลยขายได้เป็นที่หนึ่งวีโก้คันนี้ใช่ที่หนึ่งในใจเลย
ขอบคุณทุกคนที่มั่นใจใน Hilux Vigo รถกระบะอันดับหนึ่งของไทย
ก็กลับมาชมกันต่อครับสำหรับการแข่งขันเทนนิสในประเภทหญิงคู่นะครับ เป็นเซตที่ 2 ของนัดชิง ระหว่างอุตรดิตถ์กับกรุงเทพ กรุงเทพนั้นก็มีณหทัยขันธเขตกับอารีพรวณิชยานิตนะครับ ส่วนทางด้านของอุตรดิตถ์ก็มีกมลวรรณบัวแย้มกับลักษิกาคำคำต้องแก้เกมให้ได้ครับมองดูแล้วแหมเซตแรกก็โดนไปแล้วครับ3-6
10-50
ฝั่งกรุงเทพมหานคร ตามยากลูกนี้ลักษิกาไปทำเสียเองนะครับ จริงๆแล้วลูกมันสูงเกินนะฮะเป็นลูกที่เล่นยาก โอ้โหดู return หนักลักษิกา ผลงานในการแข่งขันอาชีพนะครับทั้งคู่นะครับก็คือลักษิกาคำขำกับกมลวรรณคนนี้กมลวรรณบัวแยม
15 เท่า
คือแข่งขันในระดับอาชีพมาแล้วด้วยนะครับก็อาจจะภาษีดูดีกว่าทางฝั่งกรุงเทพมหานคร ผลงานปีที่แล้วก็ถือว่าเป็นปีทองของทั้งคู่ด้วยเหมือนกันนะครับทั้งกมลวรรณแล้วก็ลักษิกา แข่งขันในรายการสะสมคะแนนโลกที่ประเทศไทยก็ทำผลงานได้ดีสำหรับทางด้านของ
เน็ต ตัวแรก
กมลวรรณบัวแยม ในรายการ อีโรดี้ครอกดิทิส เอาชนะไปนะครับในรายการนั้นนะครับ เอาชนะคนนี้ไปซึ่งเป็นการแข่งขันช้าง ITF Thailand Pro Circuit ต้องดูผลงานปีที่แล้วด้วยครับเพราะว่าตอนนี้ต้นปี การกลับไป
30-15
แข่งขันในอาชีพ ก็จะ ดูอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าเชื่อว่าปีนี้น่าจะเป็นปีดีของทั้งคู่เลยครับ นักเทนนิสจากจังหวัดอุตรดิตถ์ลักษิกาคำขำกับทางด้านของกมลวรรณบัวแยม เสิร์ฟไม่ค่อยดีครับกรุงเทพมหานคร เล่นคู่เทนนิสนั้นต้องถือว่าเป็นการเล่นที่ต้องอาศัยทักษะความเร็วนะสายตาต้องดีฮะเนี่ย ดูลาสิกายิงไปแต่ละดอกแต่ละดอกดูฮะเนี่ยกรุงเทพนะวิ่งหัวขมำเลยนะฮะ
30เท่า
เข้าไปตรงกลางฮะลาสิกาขำๆยิงลูกนี้ไป เสียดายครับอายุกำลังจะเต็มแล้วนะฮะจะเต็ม18ปีแล้ว ปีหน้าก็คงไม่ได้เห็นเธอฮะแต่คงเห็นในรายการระดับอาชีพนะครับ ที่เล่นอยู่ ฝั่งทางกรุงเทพก็แหมงานหนักให้มาเจอ เพราะทั้งสองคนนะของอุตรดิตถ์นั้นเป็นนักกีฬาทีมชาติด้วย แหมละลูกนี้ดีครับ ออกไปอีกนะครับ
30-40
ได้ break point ครับฝั่งของ อุตรดิตถ์ ครับแบ็คแฮนด์มาแล้วก็ ไม่เข้าอะฮะ จะทำยังไงฮะ <laughs> ก็ไม่ได้เครียดอะไรมากนะครับก็คือเล่นไปแล้วก็ยังมีรอยยิ้มอยู่ด้วยเพราะรู้ว่าแหมทั้ง ranking อันดับโลกทั้ง สู้ยากนิดนึงครับ
ดิวแต้มตัดสินฝั่งรับเลือกรับ
เสิร์ฟเข้าตำแหน่งแบ็คแฮนด์ของลาสิกาครับทำได้ดีครับมาดิลส์ ถือว่าผลงาน 100% นะครับสำหรับ เทนนิสหญิงของจังหวัดอุตรดิตถ์เก็บเหรียญทองได้ทั้งหมดครับ ดูผลงาน
เกม
โอ้โหลูกนี้
หน้าไทยอารีพร
<laughs> return ออกไปเองเยอะครับ
กมลวรรณรักษิกานำ3-1
ก็ทำให้ไล่ตามขึ้นมาได้ครับ ดูครับเสียเอง2แต้มเลยนะครับสำหรับลักษิกาคำขำไล่ตามมาเป็น1-3เกมในเซตที่2ฝั่งกรุงเทพมหานคร ยังเสิร์ฟไม่ดีแต่เกมก็ดูเหมือนไม่เครียดนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นนัดชิง
15-0
return ออกไปแล้วครับ return ลูกเสิร์ฟบอล2นะครับเสิร์ฟแรงมากครับลักษิกาคำขำ ดูฮะเนี่ยเสิร์ฟบอล2นะครับยังเสิร์ฟด้วย speed ความเร็วเท่าเดิมอยู่เลย return มาเนี่ยเอาไม่อยู่ไม่ลง
เน็ต
ติดเน็ตนิดเดียว
สมแรก30-0
2แต้มติดแล้วนะครับได้มา โอ้โหลูกนี้
ตอบ
เป็นคนเสิร์ฟลูกแรงโดยธรรมชาตินะครับสำหรับลักษิกาคำขำคือเดี๋ยวนี้เทนนิสนั้นเป็นเรื่องราวของ power game ส่วนมากนะครับ
ตอบ
ถ้าจะมาเล่นในจังหวะที่เรียกว่าเหนียวแล้วก็ตี
30-15
return ดีๆแม่นๆนั้นเดี๋ยวนี้แหมสู้ไม่ได้ฮะ เกมเดี๋ยวนี้กีฬาเกือบทุกชนิดครับเป็นเรื่องของ power game ทั้งหมดเลย ใส่กันสุดๆตัวครับทุกแต้มทุก จะได้มานี่ไม่ใช่เรื่องง่ายฮะ
ตอบ
ดูจังหวะ return มาลูกนี้สวย โดนยิงขนานเส้นนะครับตอนนี้แหมแต้มนี้ฝั่งกรุงเทพมหานครทำได้ดีฮะ
30 เท่า
เข้าไปบล็อกไม่ทันด้วยครับทางด้านของกมลวรรณบัวแย้ม ดูจากภาพช้าที เนี่ยครับ ไล่ตีขนานเส้นมาค่อนข้างสวยทีเดียว ฝั่งของกรุงเทพมหานครนั่นก็คือณหทัยขันธเขตนะครับ กับอารีพรอ้าวเนี่ย <laughs> ต้องไปดูฮะ คือสองคนเนี่ยครับลักษิกากับทางด้านของกมลวรรณเนี่ย เป็นนักเทนนิสที่อยู่ใน การดูแลของคุณชัยภักดิ์ศิริวัฒน์นะครับ
30-40
ก็คือดูแลแล้วก็สนับสนุนมาตั้งแต่เด็กๆเลยครับว่าคุณชัยภักดิ์ศิริวัฒน์นั้นหรือว่าพี่นัทนะครับ ก็ดูแลในเรื่องของเทนนิสมาด้วยนะครับก่อนหน้านี้ปัจจุบันนี้อาจจะมาดูเรื่องราวของฮอกกี้มากขึ้น แต่ว่าก็ไม่ได้ทิ้งเทนนิสนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้องนกนพวรรณเลิศชีวการนะครับหรือว่าจะเป็นเนี่ยสองคนที่กำลังเป็นดาวรุ่งขึ้นมาเนี่ยก็ถือว่า
ดิว
อยู่ในค่ายเอาเป็นค่ายแล้วกันฮะค่ายของพี่ชัยภักดิ์ศิริวัฒน์แล้วก็แล้วกันนะครับ
แต้มตัดเป็นฝั่งรับเลือกรับ
สองคนนี้ด้วยครับ นำมาดูแลให้ทุกอย่างนะฮะดูทุกอย่างโดยเฉพาะตอนนี้เด็กสองคนนี้ก็ถือว่ามีรายได้แล้วครับจากการแข่งขันเลยในการเล่นอาชีพ คนนี้ลักษิกาขำขำ แหมเวทีนี้อาจจะดูเล็กไปสำหรับสองคนนี้แล้วนะครับแต่ก็
เกม
ต้องเล่นอยู่ครับเพราะถือว่า
หน้าไทยอารีพร
พัฒนาขึ้นมาเร็วมาก
เจาะมนวันรัชการนำ
อายุ ยังไม่เกิน 18ทั้งคู่ครับลงมาเล่นในระดับ
3 เกมต่อ 2
ไปเล่นระดับอาชีพแล้วครับแทนที่อยู่ในระดับเยาวชนอยู่ เดี๋ยวจะพักกันตรงนี้ครับหลังจากแต้มนี้สักครู่หนึ่งเดี๋ยวเรากลับมาติดตามชมกันต่อครับ
ด้วยจุดเริ่มต้นจากวงแคบๆ เราใช้เวลาปีแล้วปีเล่าปลูกฝังแนวคิดการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ไอทีผ่านค่ายเยาวชน TOT Young Club เพื่อให้แนวคิด Green IT ของเราขยายวงเป็นเครือข่ายจากเยาวชนไปสู่สังคมไทย ให้ทุกคนร่วมมือกันใช้เทคโนโลยีสีเขียว รักษาโลกให้สวยงามตลอดไป TOT รักโลก
คอมพิวเตอร์ของฉันเต็มไปด้วยเรื่องราวชีวิตของฉัน แม่มักส่งอีเมลเล่าเรื่องประทับใจเก่าๆ เช่นที่ฉันชอบไปตกปลากับพ่อ <laughs> ทำให้วันนี้ฉันกล้าทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ฉันชอบออนไลน์ค้นหาท่าเต้นใหม่ๆ ดูท่าพวกนี้สิ คอมพิวเตอร์เครื่องนี้เจ๋งมาก เก็บทุกเรื่องราวที่ผ่านมา และก็ยังมีที่มากพอสำหรับอนาคต
HP Pavilion Entertainment Notebook PC พร้อม Windows Vista Home Premium
ก็กลับไปติดตามการแข่งขันเทนนิสในประเภทหญิงคู่นัดชิงกันต่อนะครับ ระหว่างกรุงเทพมหานครกับอุตรดิตถ์ครับ ในเซตที่2ตอนนี้กรุงเทพมหานครนั้นไล่ตามอยู่2-3นะครับ และจะมาเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ โอ้โหโดนลูกนี้
15-0
ถือว่าดักทางได้สวยนะครับคู่ของณหทัยกับอารีพรฮะ เสิร์ฟบอลแรกไปดีด้วยนะลงที่เส้นพอดีครับแล้วก็กมลวัน return กลับมาโดนดักอยู่หน้าเน็ตแล้วครับทุบลงไปได้เลย ดูดีขึ้น ดูดีขึ้น นี่ลูกอย่างเงี้ยต้องมีฮะ
30-0
แบ็คแฮนด์ลูกนี้ต้องถือว่าสุดยอดครับเพราะลูก return กลับมานะลอยมาโด่งเลยนะครับ เนี่ยตีเข้าไปโฟร์แฮนด์ของลักษิกา พอรับกลับมานี่แหมมันไม่ดีแล้ว ได้มีโอกาสทุบ2แต้มแล้วนะครับที่ แต้มสวยๆของกรุงเทพมหานคร
พร้อม
30-0 โดนเบรกไป1ครั้งนะครับในเซตที่2นี่ฝั่งกรุงเทพ แก้จังหวะได้ดีด้วยครับ
40-0
โอ้โหมาดีในช่วงนี้ครับ 40-0 game point ของด้านกรุงเทพ3 game point ก็มาฮึดสู้ช่วงท้าย
พร้อม
มาแต่ละ นี่ครับ ต้องดัก
40-15
อาศัยจังหวะอย่างเงี้ยครับ มาดูแล้วก็ return กลับมาด้วยแบ็คแฮนด์เนี่ยมาเป็น เด็กที่แบ็คแฮนด์สองมือดีนะฮะลักษิกาคำขำเนี่ย แบ็คกลับมานี่ลูกแรงๆทั้งนั้นนะรับไม่ไหวแล้วจี้กลับมา ทิศเดิมตลอด นี่ครับไปทั้งคู่เลยนะครับ คุณนฤมลศิริวัฒน์ใส่หมวก แล้วคุณชัยภักดิ์ศิริวัฒน์ครับ แม่ไปชมไปเชียร์เทนนิสคู่นี้เพราะว่าแหมปลุกปั้นมาตั้งแต่เด็กๆเลยฮะคู่นี้ ของอุตรดิตถ์เขานะครับ คุณนฤมลศิริวัฒน์เนี่ย
40-30
สวมหมวกสวมหมวกทั้งคู่แล้วตอนนี้ <laughs> แหมดูบรรยากาศก็น่ารักดี